PM 2.5 ภัยร้ายต่อเด็ก ป้องกันยังไงดี แนะนำดูวิดีโอนี้ค่ะ จาก UNICEF แปลโดย Thai Clean Air ดีมาก ๆ เลย เผยถึงภัยร้ายจากฝุ่นพิษค่ะ ที่มีผลต่อสมองของเด็ก และโรคร้ายแรงต่างๆ ตามมา เช่นโรคหลอดเลือดตีบตัน ปอดบวม ภาวะหัวใจขาดเลือด ปอดอุดกั้นเรื้อรัง และมะเร็งปอด ผลกระทบจากมลภาวะทางอากาศ ฝุ่นละอองขนาดเล็กจากมลภาวะทางอากาศ หรือ PM 2.5 ซึ่งมีขนาดเล็กกว่าความกว้างของเส้นผมมนุษย์ถึง 25 เท่า เมื่อสูดเข้าไปฝุ่นขนาดเล็กจะเข้าสู่ร่างกายทางจมูกและปาก อากาศจะผ่านเข้าไปทางช่องทางเดินหายใจ และไปจนถึงถุงลมของปอด และเข้าไปฝังอยู่ที่จุดที่ลึกที่สุดของปอด ฝุ่นขนาดเล็กที่เข้าสู่ปอดจะแพร่กระจายไปในผนังของถุงลมปอด เข้าสู่กระแสเลือด และวิ่งไปทั่วอวัยวะต่างๆ ในร่างกาย ซึ่งมันจะส่งผลกระทบต่อการทำงานของอวัยวะเหล่านั้น ซึ่งอวัยวะสำคัญที่ได้รับผลกระทบได้แก่ ระบบภูมิคุ้มกันของปอด หัวใจ และการพัฒนาการทางสมอง การเติบโตของสมองมีอัตราสูงสุดในช่วงแรกเกิด และจะมีพัฒนาการอย่างต่อเนื่องในช่วงวัยเด็กและวัยรุ่น
ซึ่งมีบทบาท
สำคัญมากต่อความจำของเด็ก สมาธิต่อเนื่อง การควบคุมอารมณ์ และการมีปฏิสัมพันธ์ทางสังคม
ฝุ่นขนาดเล็กนี้
เข้าไปทำลายเซลล์สมองของเด็ก ในวัยกำลังพัฒนา ส่งผลให้การพัฒนาทางปัญญาบกพร่อง ซึ่งจะส่งผลพวงที่ร้ายแรงตามมา ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อสุขภาพ และโอกาสการพัฒนาศักยภาพของเด็กไปตลอดชีวิต และอาจเกิดผลพวงสะสมที่มีผลให้เกิดโรคเกี่ยวกับระบบประสาทไปตลอดชีวิตด้วย นอกจากจะมีผลเสียต่อสมองแล้ว การสูดฝุ่นขนาดเล็กเข้าไปยังมีผลต่อลูกในท้อง การเพิ่มความเสี่ยงที่จะเกิดโรคต่างๆ เหล่านี้ไปตลอดชีวิต ได้แก่โรคหลอดเลือดตีบตัน โรคปอดบวม ภาวะหัวใจขาดเลือด โรคปอดอุดกั้นเรื้อรัง และมะเร็งปอด ปกป้องลูกของคุณจากมลภาวะทางอากาศ อยู่ภายในอาคารเมื่อมลพิษทางอากาศสูง ถ้าต้องออกไปข้างนอกให้สวมหน้ากากอนามัยที่สามารถป้องกันได้ ติดตั้งเครื่องกรองอากาศที่หน้าต่างและเครื่องปรับอากาศหากเป็นไปได้ กินอาหารและเครื่องดื่มที่มีวิตามินซีและ E และอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระโอเมก้า 3 อยู่สูง ดูแลสุขภาพป้องกันตัวเองจาก PM 2.5 ถ้าสนใจคำแนะนำเกี่ยวกับเครื่องฟอกอากาศ วิตามินซี และโอเมก้า 3 พิมพ์สนใจและทักมาคุยกันได้นะคะ